ครับผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับลูกค้าส่งไปรษณีย์มาขายนะคือตอนนี้ช่วงนี้ลูกค้าส่งไปรษณีย์มาเพราะเดินทางลำบากน้ำเริ่มท่วมทางภาคเหนือนะ อากาศเริ่มอุทกภัยเริ่มมาอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ลูกค้า บางท่านอาจจะมาไม่สะดวกเนาะก็เนี่ยอย่างเงี้ยส่งไปรษณีย์มาไม่ต้องห่วงนะครับผมบอกเลยว่าปลอดภัยของถึงผมยังไงก็ได้เงินแน่นอนนะครับผมแต่ว่าให้ add ไลน์ถ่ายรูปมาก่อนนะประเมินราคามาก่อนนะครับผม เนี่ยไม่มีอะไรนะมีใบเดียวนะ มีใบเดียวแบงค์วันบาทที่ผมเคยทำคลิปไปซื้อรับซื้อสวยๆใหม่ๆ1,500ถึง2,000วันนี้ผมตีลูกค้าไปน่าจะประมาณ1,700นะอมเหลืองๆหน่อยๆแต่สภาพสวยนะยังจางๆโอเคถ้าเป็นสนิมจุดๆอย่างเงี้ยจะถือว่าเสียราคาแต่ถ้าไม่มีรอยพับเนี่ยอมเหลืองอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคสวยแต่ยังไม่ถึงกับไม่ผ่านใช้นะถ้าไม่ผ่านใช้คือต้องขาวสวยไม่ผ่านใช้จากนั้นจะได้ 2,000 ต่อใบแต่ถ้าอย่างนี้ก็คือจะ1,500ถึง2,700 1,800อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยใครมีอย่างเงี้ยแบงค์วันบาทรัชกาลที่8เงี้ยสภาพสวยใหม่ไม่ผ่านใช้ใบหนึ่ง1,500 บาทถึง 2,000 บาทนะครับมีเอามาขายผมเก่งบุรินทร์ทิกได้จะใบเดียวแบบนี้ก็รับซื้อจะหลายๆใบก็รับซื้อนะครับซื้อจริงๆแล้วก็แจกแจงชี้แจงให้ชัดเจนแยกแยะชัดเจนนะครับขอให้ฟังคลิปให้จบเท่านั้นเองว่ารับซื้ออะไรนะครับมีเอามาขายผมเก่งบุรินทร์ทิกได้มีจำนวนเยอะก็รับซื้อนะครับ